สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้ดาวเทียม Landsat 8 เพื่อศึกษาเปรียบเทียบอุณหภูมิพื้นผิวโดยใช้โปรแกรม ArcGIS ในพื้นที่อำเภอบางทองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ อย่างแรกนะคะ เรามาทำความรู้จัก Land Surface Temperature กันค่ะ Land Surface Temperature อุณหภูมิพื้นผิวและบรรยากาศของโลกขึ้นอยู่กับความสามารถในการดูดกลืนและสะท้อนโดยวัตถุต่างๆ ที่อยู่บนพื้นผิวโลก เช่น ต้นไม้ แม่น้ำ อาคาร รวมไปถึงก้อนเมฆหรือฝุ่นละอองที่อยู่ในชั้นบรรยากาศ จึงทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของพื้นผิวโลกอยู่ตลอดเวลา และเกิดการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิด้วย อุณหภูมิของพื้นผิวบรรยากาศของโลก นอกจากจะมีการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติแล้ว มนุษย์ยังมีส่วนทำให้พื้นผิวและบรรยากาศเกิดการเปลี่ยนแปลง เช่น อุณหภูมิสูงขึ้นเนื่องจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากโรงงานอุตสาหกรรมเป็นต้นค่ะ Land Surface Temperature นะคะ อันนี้เป็นภาพแรก ภาพของเดือนมกราแทนอุณหภูมิในซีกโลกเหนือจะมีพื้นที่สีฟ้าเป็นส่วนใหญ่ทำให้อุณหภูมิต่ำในซีกโลกเหนือแต่กลับมีอุณหภูมิสูงในซีกโลกใต้ค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะเป็นภาพของเดือนกรกฎาคมแทนอุณหภูมิในซีกโลกใต้จะมีพื้นที่สีส้มแดง เป็นส่วนใหญ่ทำให้อุณหภูมิต่ำแต่อุณหภูมิพื้นผิวนี้จะมีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ค่ะ ภาพนี้นะคะ เป็นภาพที่เมื่อดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับอีเควเตอร์จะทำให้บริเวณนั้นได้รับรังสีจากดวงอาทิตย์ที่เข้มข้นมาก แต่เมื่อเข้าสู่บริเวณของพื้นผิวในส่วนของละติจูดกลางและขั้วโลกรังสีความเข้มที่ได้จากดวงอาทิตย์ก็จะลดลงซึ่งเกี่ยวกับอุณหภูมิพื้นผิวดินด้วย ในส่วนของภาพนี้นะคะจะแสดงให้เห็นถึงในช่วงกลางวันอุณหภูมิของพื้นผิวบริเวณยอดเขาและอากาศจะมีอุณหภูมิที่สูงแต่กลับกัน ในเวลากลางคืนจะมีอุณหภูมิบริเวณยอดเขาและมีอากาศที่ต่ำค่ะ ปรากฏการณ์เกาะความร้อนนะคะ เป็นปรากฏการณ์ที่อากาศใกล้พื้นดินในเขตชุมชนเมืองมีอุณหภูมิสูงกว่าบริเวณที่เป็นป่าไม้ที่อยู่ถัดออกไปรอบๆทำให้อุณหภูมิในเขตเมืองนั้นสูงขึ้นถึง 2-5 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่มนุษย์เรารู้สึกได้ว่ามันร้อนขึ้นค่ะ ปรากฏการณ์เกาะความร้อนนะคะ อาจมีที่มาจากการเปลี่ยนแปลงพื้นผิวของแผ่นดินที่เกิดจากการพัฒนาของเมืองทำให้เกิดการสะสมกันของความร้อน ประกอบกับความร้อนที่ปล่อยออกจากการใช้พลังงานตามอาคาร สถานที่ต่างๆ รวมถึงพลังงานความร้อนจากเชื้อเพลิงของรถยนต์หรือความร้อนจากเครื่องปรับอากาศค่ะ สำหรับดาวเทียม Landsat 8 นะคะ เป็นดาวเทียมดวงล่าสุดในกลุ่มของดาวเทียม Landsat ซึ่งเก็บรวบรวมข้อมูลและภาพเพื่อใช้ในการเกษตร การศึกษาพาณิชยกรรม วิทยาศาสตร์ และการปกครองค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์บันทึกข้อมูลดาวเทียม Landsat 8 นะคะ จะประกอบไปด้วย 11 แบนด์ สำหรับแบนด์ที่ 1 นะคะ จะศึกษาพื้นที่ชายฝั่งและละอองก๊าซ แบนด์ที่ 2 จะศึกษาการแยกพืชพันธุ์ แบนด์ที่ 3 จะศึกษาความต่างการดูดกลืนคลอโรฟิลล์ในพืช แบนด์ที่ 4 จะศึกษาความแตกต่างของน้ำและส่วนที่ไม่ใช่น้ำ แบนด์ที่ 5 จะศึกษาพืชพันธุ์ ความชื้นในดิน ความแตกต่าง เมฆ และหิมะ แบนด์ที่ 6 จะศึกษาความร้อนผิวหน้า ความชื้นของดิน และความเครียดของพืช แบนด์ที่ 7 จะศึกษาการแยกของหิน แบนด์ที่ 8 จะศึกษาแหล่งชุมชน สิ่งก่อสร้าง แบนด์ที่ 9 จะศึกษาการตรวจสอบสิ่งเจือปนบนเมฆ แบนด์ที่ 10 จะศึกษาอุณหภูมิพื้นผิว และแบนด์ที่ 11 จะศึกษาการแก้ไขชั้นบรรยากาศ และการดึงค่าอุณหภูมิพื้นผิวค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์นี้ได้เลยนะคะ ขั้นตอนการปฏิบัติการนะคะ ขั้นตอนที่ 1 จะเป็นการคำนวณการหาค่าการแพร่รังสีชั้นบนของบรรยากาศ ขั้นตอนที่ 2 จะเป็นการแปลงค่า TOA เป็นค่าอุณหภูมิส่องสว่าง ขั้นที่ 3 เป็นการคำนวณดัชนีพืชพันธุ์ ขั้นที่ 4 จะเป็นการคำนวณสัดส่วนพืชพันธุ์ ขั้นที่ 5 การศึกษาค่าเปล่งรังสีค่ะ และขั้นที่ 6 เป็นการคำนวณอุณหภูมิพื้นผิวค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปแรกขอขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ